ช่วงคริสปี้แอนด์เทรนดีกรอบอร่อยทันสมัยใช้โกกีวันนี้เรามีเมนูทอดกรอบแสนอร่อยมาฝากกันครับกับเมนูรากบัวทอดกรอบครับสูตรนี้รับรองครับกรอบอร่อยรับประทานเพลินทีเดียวแต่ทำไม่ยากนะครับเพียงแค่มีผลิตภัณฑ์ตราโกกีติดบ้านไว้อย่างแป้งทอดกรอบ Hot and Spicy 2 in 1กระเทียมพริกไทยกลาโกกีก็สามารถทำเมนูกรอบอร่อยได้แล้วครับ รากบัวทอดกรอบวิธีทำใส่แป้งทอดกรอบ Hot แอ d s p ส c ปซ i n 1กระเทียมพริกไทยตรากโกกิลงในภาชนะตามด้วยน้ำกระเทียมสับพริกชีฟ้าแห้งซอยคนผสมให้เข้ากัน นำรากบัวต้มสุกลงชุบให้ทั่วทั้งชิ้นจากนั้นนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นเตรียมไว้ทอดจนสุกเหลืองกรอบตักขึ้นพักให้เสด็จน้ำมันเตรียมไว้ค่ะ จัดรักบัวทอดกรอบลงในภาชนะเสิร์ฟโรยหน้าด้วยผงสไปซี่ในซองรับประทานคู่กับมายองเนสพร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะกรอบอร่อยทันสมัยใช้โกกินะคะ